อ่าได้เว้ยอันนี้เชื่อมยัง
ยังเชื่อมต่อตั้งแต่
เดี๋ยวมันมาเอามา
รอก่อน
อ่าต้องกดในนั้นนะอย่าลืมนะ
อ๋อต้องกดต้องกด start stream ก่อน
อ่าแล้วพอเสร็จไปไปข้อสองเห็นไหมข้อหนึ่งผ่านแล้วเห็นไหมข้อสองไปใน YouTube ไปแล้วนะ
ทดสอบเรื่องหัวข้อ
YouTube ไปแล้วนะ
ถ้าต่อยังไม่มา
เอาพี่ นี่แหละ
YouTube มีคนคนเข้ามาดูแล้วนะ
ที่ YouTube คนเข้ามาแล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
นะครับอะไรเนี่ย เรื่องก็ ยากเกียร์
เดี๋ยว
อ่า
สองผ่านแล้วให้เนี่ย
อ่าสองผ่านแล้วเห็นไหมขึ้นสองผ่านเห็นไหมสาม
อ่า สาม stream ถ่ายทอดสดเลย
สามกดถ่ายทอดสด ไม่ใช่ไม่ใช่
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
ไม่ใช่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่ะกดสตาร์ทแล้วพี่ก็ดึงดึงไอ้เฟซบุ๊กเนี่ยมาไว้ข้างซ้ายซ้าย
พี่ก็ดึงเฟซบุ๊กมาไว้ข้างนี้
ดึงหัวมันมา
ต้องมาให้มันติด
อ่าโอเค
โอเค
แล้วดึงไหนดึงหัวนี่
เออดึงหัวมาไว้จะได้ดูได้ได้ดูแชท
หัวมาไปไว้ อ่ามาแล้วนะแล้วทีนี้หัวหัวชนหัวเลยนั่นแหละ
ขวา
ครึ่งนึงนั่นแหละ
ก็โอเอสฝั่งนี้
อันนี้อันนี้โอบี โอเค
แล้วนี่เดี๋ยวแชทจะอยู่ตรงนี้อ่านแชทเฟซบุ๊กตรงนี้อ่านแชท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวผมเข้าไป
แชทไปบุ๊กตรงตรงนี้
อ่าแชทขึ้นมาพิมพ์ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวเข้าไปพิมพ์เดี๋ยวเข้าไปพิมพ์ให้
แล้วก็เนี่ยอันนี้เรามาดูแค่ตรงนี้เหรอ
ไม่ต้องสนใจใช่เราดูในจอนี้ในที่เขาจะอยู่จอนี้เขาจะอยู่จอนี้ แล้วก็พี่ก็ไลฟ์ได้เลยทีนี้วางแผนเลยที่คุณไลฟ์แล้ว
อืม
แล้วไม่ใช่ยังไม่จบพี่ต้องตั้ง
มาเลย
TikTok ตั้ง TikTok
นี่หรอไม่ยาก
เออตั้งแต่พี่ต้องตั้งด้วย
ว่าถ่าย
แล้วก็เนี่ยพูดไปสามแพลตฟอร์ม พอจะเข้าใจไหม งงไหมเอาอีกรอบไหม
รอบ
เอาอีกรอบปิดเลย
เดี๋ยวดิมีคนคอมเมนต์มา
นะ
คอมเมนต์ว่าไหน
อ่านออกมั้น่ะ
ไงต้องอ่านด้วยนะคลิกถูกใจคลิกอะไรเขาด้วยคลิกถูกใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอะไรตอนนี้ครับผมกำลังทดลองอยู่ไม่รู้เหรอ
ไม่ก็รอดูก่อน
กดกดกดถูกใจด้วยกด
อ๋อ
รอเดี๋ยวเขาเดี๋ยวดูดิว่าเขาถามว่าอะไรบ้างตอบบ้างนี้
ถูกใจ อ่าเขาเขาตอบเลยพี่เขาจะได้ตอบ
ทำไมดังไหมอ่ะไม่อ่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ยูทูบเหรอ เฟซ
ดูดิมันเพิ่งไป
ก็ธรรมดามันก็ดีเลยประมาณเจ็ดวิ
อืม
นี่แหละได้แล้วเนี่ยมันได้ทุกอย่างเลย
ไม่ต้องพิมพ์
พูดตอบเขาไง
ตอบก็ได
อ๋อ้
หรืออยากจะพิมพ์ก็ได้
อ๋อ
ดีแหละบางงมพิมพ์อยู่
ได้แล้ว ก็พูดตอบเขาสิ
พี่ตอบว่าอ๋อวันนี้ผมพี่พูดไปเลย
พูดตอบเขาไง
ได้
เอาใหม่นะ
ต้องหลายอย่างจะยังงงอ่ะ stop ตรงนี้ stop